เออหลวงพี่ครับขออนุญาตนะครับคือผมมีคำถามนะครับว่า หลวงพี่รู้จักพวกซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆไหมครับอย่างเช่นพวกสไปเดอร์แมนกัปตันอเมริกาหรือพวกทอนะครับแล้วผมสงสัยว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ย มีพวกคฤหัสถ์ที่มีพลังพิเศษนอกเหนือจากพระภิกษุสงฆ์บ้างไหมครับ
มีสิ แต่มันไม่ใช่ถึงขั้นเรียกปาฏิหาริย์นะ งั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คือในพุทธกาลนะอ่ะ อันนี้จากหนังสือธรรมบท มันมีอยู่เรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของเสนาบดีชื่อว่าพันธุระ เริ่มแรกอ่ะ พันธุระเขาเป็นเด็ก เป็นลูกกษัตริย์ชาวมัลละ เขาก็ถูกส่งไปเรียน อารมณ์เหมือนส่งไปเรียนต่างประเทศอ่ะเขาก็ไปเจอกับเพื่อนที่เป็นลูกกษัตริย์ด้วยกันอีกสองคน
อืม
ก็มีพระเจ้าปเสนทิโกศลกับพระเจ้าลิชวีชื่อมหาลิ ทีนี้พอเรียนจบปุ๊บสามคนเขาก็แยกย้ายกัน
อืม
แต่แต่ละคนเนี่ยเรียนมาก็ได้วิชาแตกต่างกันไป ซึ่งคนที่แปลกที่สุดเนี่ยก็คือพันธุระนี่แหละ
ทำไมล่ะครับ
เพราะวิชาของเขาอ่ะเหมือนเราก็ดูการ์ตูนญี่ปุ่นเลย ก็คือ เขาอ่ะมีแรงเยอะสามารถแบบใช้ดาบฟันนู่นนี่นั่นขาดได้ เขาก็เลยได้รับบททดสอบ ซึ่งพวกญาติเขาอ่ะก็จัดให้ เขาก็ให้เอาแท่งเหล็กอ่ะ เหมือนเหล็กเส้นใช้ก่อสร้างอ่ะแปดสิบเส้นมา มัดเป็นกอกัน
อืม
แล้วก็ให้พันธุระฟัน เราอาจจะเคยเห็นในการ์ตูนญี่ปุ่นที่แบบสมุไรเขา ฟันหุ่นฟางแบบชึบชึบหุ่นฟางขาดแต่พันธุระไม่อย่างนั้น
อืม
พันธุระใช้ดาบฟันซี่เหล็ก ชึบ ทีนี้ปรากฏว่ามันเงียบมากแบบเฉียบ แต่ไปพลาดแค่อันเดียว ซี่สุดท้ายอ่ะมันมีเสียงกิ๊ก
อืม
กิ๊กปุ๊บญาติไม่ผ่านบอก เจ้ากระจอกเกินไป เจ้าฟันมีเสียงเจ้าไม่ได้เป็นกษัตริย์
เอ้า เอาแล้ว แล้วคือ ฟันถึงขั้นขาดได้ขนาดนั้นทำไมถึงยังไม่รับอะครับ
ก็นั่นสิ แต่นั่นแหละเป็นเหตุ ถ้าเกิดมันจบแค่นั้นเรื่องก็จบไง
อืม
พอปุ๊บพันธุระไม่ได้เป็นกษัตริย์ พันธุระก็เลยรู้สึกเหมือนน้อยใจอ่ะ อารมณ์แบบอะไรวะ เรา โอ้พยายามมาขนาดนี้ไม่ให้เป็นกษัตริย์
อืม
สุดท้ายพันธุระก็เลยนึกได้ว่าตัวเองมีเพื่อน เพื่อนที่นึกได้เนี่ย ก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศล แล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลน่ะ ไม่ต้องทำแบบทดสอบอะไรเลย ให้ยุ่งยากเหมือนพันธุระ เพราะว่าพอไปถึงปุ๊บอะพระเจ้าปเสนทิโกศลก็แบบเฮ้ยเพื่อนเรามาเพื่อนรักเพื่อน love สมัยเรียน แล้วพอรู้เพื่อนมีความสามารถไม่ต้องอะไรเยอะรับเลยให้เพื่อนเป็นเสนาบดี
อืม
ทีนี้แหละ พอเพื่อนเป็นเสนาบดีปุ๊บก็สร้างคุณงามความดีไว้เรื่อยๆเช่นก็เหตุการณ์ครั้งหนึ่งก็แบบไปเดินในเมืองไงแล้วทีนี้ก็มีชาวบ้านมาร้องเรียนว่าแบบผู้พิพากษาพิพากษาไม่ยุติธรรม ตัวเองก็เลยไปเลือกคดีมาใหม่
อืม
พิพากษาใหม่ ให้มันถูกต้องตามทำนองของธรรมที่มันจะเป็นอ่ะ
อืม
เขาก็เลยยกย่องกัน ทีนี้ มาเรามาดูเนี่ยพันธุระจริงไม่ได้มีความสามารถแค่แบบฟันดาบโชกขาดเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นนะมันยังมีอีกวีรกรรมหนึ่งของพันธุระ ก็คือพันธุระเขามีภรรยา
หึ
ทีนี้มันมีครั้งหนึ่งที่ภรรยาของพันธุระแพ้ท้องอยากอาบน้ำใน สระศักดิ์สิทธิ์ก็อารมณ์แบบสระมงคลตามอาณาจักรเขาอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งไอ้ที่อยากอาบอ่ะมันดันเป็น สระมงคลในแคว้นลิชวี ไอ้แคว้นลิชวีเนี่ยมันก็คือแคว้นที่ว่าเพื่อนที่เจอกันตอนเรียนอ่ะชื่อมหาลีอะอยู่
อ๋อ
พันธุระก็เลย พาภรรยาตัวเองอ่ะขึ้นเกวียนนั่งไปที่แคว้นนั้นเพื่อพาภรรยาไปอาบน้ำทีนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นสระมงคลไง เขาก็แบบใครจะลงไปแช่มัวตัวไม่ได้ ก็มีคนอารักขาพันธุระก็ไม่สนอ่ะจะให้ภรรยาอาบอ่ะ ก็เอาไม้หวายไล่เคี่ยนพวกยามที่เฝ้าอยู่ แล้วก็ให้ภรรยาอาบไปทีนี้พวกยามอ่ะก็ออกไปฟ้อง ไปฟ้องพวกกษัตริย์ลิชวี
ครับ
พอยามมาฟ้องปุ๊บพวกกษัตริย์ลิชวีห้าร้อยคนอ่ะก็ของขึ้นสิโอ้โหเราเป็นกษัตริย์เราปกครองเมืองใครที่ไหนเนี่ยมาหยามหน้าถึงขั้นบุก มาสระศักดิ์สิทธิ์ของเราก็จะยกพวกไปจัดการ ทีนี้มหาลีอ่ะเตือน กษัตริย์ลิชวีเนี่ยว่าเฮ้ยนั่นพันธุระนั่นเพื่อนเราอย่าไปยุ่งเขาเก่งมาก
อืม
แต่กษัตริย์ลิชวีก็แบบ กลัวอะไรเราห้าร้อยคนคนเดียว
โอ้ดื้อ
ห้าร้อยต่อหนึ่ง
<laughs> ซ่าซ่า
ก็เลยยกพวกไปเลยครับเอารถศึกหุ้มเกราะไล่ตามไป
อืม
พันธุระก็พาภรรยาขึ้นเกวียนครับหนี ทีนี้ หนีไปเรื่อยๆมันก็เป็นทางตอก พอเป็นทางตอกเนี่ยพันธุระคันเดียวไม่เป็นไรก็ตรงนำไปเลยแต่ว่าห้าร้อยคันที่เหลือมันทางตอกก็เลยต้องรวมเป็นแถวเดียว พอรวมเป็นแถวเดียวเท่านั้นแหละ
อืม
พันธุระ ก็ บอกภรรยาเลยว่าเอาน้องหญิง จับเชือกนี้ไว้ก็ยื่นเชือกให้เพื่อให้คุมมา
อ๋อ
แล้วตัวเองก็หยิบธนูขึ้นไปบนหลังคาไอ้ธนูเนี่ย มันคือธนู งาช้าง ซึ่งความพิเศษมันอยู่ที่ว่ามันหนักแล้วก็เหนียวมากที่คนทั่วไปยกไม่ได้
อ๋อ
พันธุระ เขาบอกไว้ว่าพันธุระมีแรงเหมือนเท่ากับชายหนึ่งพันคนน่ะ
โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พันธุระก็เลยเหนี่ยวธนูเนี่ย ปึ๊บแล้วก็ยิงออกไป ลูกศรนะพุ่งไปด้วยความเร็วสูง
อืม
เร็วขนาดที่ว่ามันทะลุหัวรถศึกอ่ะคันแรก ออกคันสุดท้ายแล้วก็ปักลงพื้นลงไปเลย
โห
ห้าร้อยคนอ่ะโดนยิงตั้งแต่คนที่หนึ่งยันคนที่ห้าร้อยแต่ไม่รู้ตัวสุดท้ายพอยิงเสร็จพันธุระก็ให้ภรรยาจอดรถ
โอ้
พอตัวเองจอดรถปุ๊บพวกห้าร้อยที่เหลือคนก็จอดตามก็ลงมา
อืม
ก็จะมาบวกกันละแต่พันธุระก็ห้ามไว้ด้วยประโยคเดียว เราไม่มีเหตุผลต้องสู้กับศพ พวกกษัตริย์ก็แบบก็งงสิ เอ้า อะไรลงมาจู่ๆมามาแอคพูดเท่ๆ ศพที่ไหนเดินได้ก็เถียงกลับไป
อืม
สุดท้ายพันธุระก็เลยบอกอ่ะงั้นให้คนข้างหลังอ่ะถอดเกราะ พอคนข้างหลังถอดเกราะปุ๊บ
ปรากฏว่า
ก็ตาย แล้วพอถอดปุ๊บเลือดไหลตาย
ต้องเร็วถึงขั้นว่าตายไม่รู้ตัวเลยโห
นั่นแหละคือความสามารถพันธุระ พระพันธุระก็เลยบอกให้กษัตริย์ที่เหลืออ่ะใครยังไม่ตายก็กลับบ้านไปลาลูกเมียซะ
อืม
อยู่ได้ตอนเนี้ยอีกแค่เจ็ดวัน ก็จบไป พันธุระก็แบบกลับไปอยู่กับภรรยาปกติ
อืม
สุดท้ายก็คือพันธุระถูกราชวงศ์หักหลังฆ่าตัวตาย ก็เลยเป็นจุดจบของยอดขุนศึกพันธุระที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ เหมือนกับผู้ซุปเปอร์ฮีโร่ในปัจจุบันเลยครับ
อืม โหมีความสามารถเทียบเท่ามากต้องพูดว่ามากกว่าฮอกอายเลยแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องตายเพราะว่าถูกหักหลังนี่เองสินะครับ โอ้น่าเสียดายนะครับโอ้ก็ต้องขอบคุณหลวงพี่มากเลยนะครับที่เอ่อวิสัชนาให้ผมนะครับขอบคุณหลวงพี่มากเลยนะครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับครับผมครับไปครับโอ้ย
ครับผมครับ